เราก็ต้องบอกว่าถ้าจะมีคนสู้กับการคอร์รัปชันในระบบราชการคอร์รัปชันในท้องถิ่น ก็ต้องเป็นก้าวไกลที่ยืนหนึ่งใช่ไม่ใช่ เพราะเราเอาจริงตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาในการต่อสู้กับคอร์รัปชัน และเราเห็นแล้วว่าแค่คนดีมันไม่สามารถทำให้คอร์รัปชันในประเทศนี้หมดไปเราต้องมีระบบที่ดีเพื่อป้องกันการคอร์รัปชันใช่ไม่ใช่ ระบบที่ดีคือการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสใช้ เอ ไอ เข้ามาจับโกง ไม่ต้องรอให้เอาคนดีเข้าไปเป็นปปชหรือปปทอีกต่อไป ให้กลไกคอมพิวเตอร์มันสามารถทำงานได้ และมีกลไกคนโกงวงแตกเมื่อไหร่ที่คิดจะหัวประมูลกัน ใครที่กล้าออกมาสารภาพก่อน คนนั้นได้ลดหย่อนโทษแบบนี้มันไม่กล้าโกงใช่ไม่ใช่ สวัสดีชาวพิษณุโลกผู้ทรงอำนาจสูงสุดของประเทศนี้ ขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมาเยือนพิษณุโลกอีกครั้ง เมื่อหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาเชิญชวนให้กลับมายืนบนเวทีนี้ในการปราศัยใหญ่ดิฉันไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย เพราะอยากที่จะมาช่วยเพื่อนคนนี้ เพื่อนที่กล้าที่จะสู้กับพวกเราก้าวไกลในสภามาอย่างหนักหน่วงตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา และในใจก็ยังพองฟู เพราะเราอยากที่จะมาช่วยให้อีก สี่ เขตในพิษณุโลกได้เข้าไปในสภาพร้อมๆกันใช่ไม่ใช่ มาวันนี้เขาบอกว่าให้ปราศัยเบาๆนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่มีใครเบาเลย แต่ว่าดิฉันจะขอลดความร้อนแรงลงสักเล็กน้อย เพราะว่าพอไปดูพอหมออ๋องโปรโมทว่าจะมีการปราศัยใหญ่ทุกๆคนอยากที่จะมาฟังนโยบายของพรรคก้าวไกลนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงนโยบาย อยากที่จะย้อนอดีตกันสักเล็กน้อย ว่าสี่ปีที่แล้ว ตอนที่เราเข้าไปเป็นสสสมัยแรกไปเป็นผู้แทนราษฎรครั้งแรก หลายๆคนปรามาสว่า พวกเรามันไร้เดียงสา มันไร้ประสบการณ์ มันไร้ยศยุทธศาสตร์ทางการเมือง มันเป็นไอ้พวกหน้าใหม่ มันจะอภิปรายในสภาได้เหรอ งบประมาณมันจะเข้าใจเหรอ อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย มันจะมีข้อมูลอะไรลึกๆลับๆได้จริงๆเหรอ มันเป็นสสสมัยแรก แต่สี่ปีที่ผ่านมาเราพิสูจน์กันแล้วใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้อง ว่าสี่ปีในสภาพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเราสามารถยืนหนึ่งเป็นผู้แทนราษฎรที่กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมาในสภาทำงานได้คุ้มค่าภาษีประชาชนใช่ไม่ใช่ ผ่านมาสี่ปีณวันนี้ที่เราขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ และครั้งนี้เราไม่ได้อยากจะหยุดแค่การเป็นฝ่ายค้าน วันนี้เราเสนอตัวขอสมัครงานเป็นคณะรัฐมนตรีขอมีอำนาจรัฐเข้าไปอยู่ในฝ่ายบริหาร และอีกครั้งที่เราได้ยินเสียงปรามาส ว่าทีมเศรษฐกิจพรรคก้าวไกลมันมีแต่หน้าใหม่คนก้าวไกลมันไม่มีประสบการณ์ในการบริหารมันไม่เคยมีประสบการณ์บริหารภาครัฐมาก่อนมันทำไม่ได้หรอก ครั้งนี้จะเป็นอีกครั้งที่เราจะพิสูจน์ว่าถึงเราจะหน้าใหม่แต่เราก็สร้างการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนสี่ปีที่ผ่านมาใช่ไม่ใช่ อยากมีรัฐบาลของก้าวไกลเอาไม่เอา ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่จะช่วยยืนยันว่าเราก้าวไกลถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเข้าไปบริหารประเทศมาก่อน แต่ความพร้อมของเรานั้นเหมือนมะม่วงสุกที่พร้อมปอกกำลังกิน เราอยู่มานานมากพอที่จะเข้าใจว่าระบบราชการไทยมันมีปัญหาหมักหมมสั่งสมและต้องรอให้คนที่กล้าเข้าไปงัดข้อกับระบบราชการที่มันแข็งแกร่ง แต่เราก็อยู่ไม่นานพอที่จะถูกกลืนเข้าไปในระบบการเมืองแบบเก่าที่เอาผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นตัวตั้งไม่ใช่ผลประโยชน์ของประชาชนดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนไว้วางใจว่าถึงแม้ก้าวไกลจะไม่มีประสบการณ์แต่เราจะเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงเพราะเราเห็นแล้วว่าเปลี่ยนรัฐบาลไม่พอเราต้องเปลี่ยนประเทศไทยค่ะ แล้วเราจะเปลี่ยนประเทศไทยยังไงหลายๆคนก็ถามมานะคะว่าเอ๊ะก้าวไกลบอกว่าจะเปลี่ยนประเทศไทยนี่จะไปเปลี่ยนอะไร เราชูสามเป้าหมาย คือการเมืองดี ปากท้องดีและมีอนาคต การเมืองดีจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเพราะเราเชื่อว่าประเทศไทยจะไม่เปลี่ยนถ้าไม่เกิดการเมืองที่ดี การเมืองที่ดีของเราคือการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชน ขอพูดสั้นๆง่ายๆเรื่องแรกก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจ เรามุ่งมั่นผลักดันตั้งแต่การอภิปรายเรื่องกระจายอำนาจในวาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ต่อจากนั้นเรายังคงมุ่งมั่นสานต่อในการอภิปรายปลดล็อกยื่นร่างรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นให้ประชาชนไทยมีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าในทุกจังหวัดชอบไม่ชอบ เพราะเราเห็นแล้วว่ามันต้องพอกันทีกับผู้ว่ารอเกษียณที่มาอยู่จังหวัดพิษณุโลกครั้งละปีสองปีแล้วก็ไป ไม่เคยสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับพิษณุโลกได้เลยตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาใช่ไม่ใช่ เราต้องการผู้ว่าคนพิษโลกที่เลือกตั้งโดยคนพิษโลกเพื่อคนพิษโลกเท่านั้นใช่ไม่ใช่ แต่คนยังลังเลใจว่ากระจายอำนาจทุกวันนี้ก็กระจายไปแล้วแต่มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันหนักเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัดระดับเทศบาลหลายคนเริ่มลังเลใจว่าเอ๊ะจะกระจายอำนาจดีไหม เราก็ต้องบอกว่าถ้าจะมีคนสู้กับการคอร์รัปชันในระบบราชการคอร์รัปชันในท้องถิ่นก็ต้องเป็นก้าวไกลที่ยืนหนึ่งใช่ไม่ใช่ เพราะเราเอาจริงตลอดสี่ปีที่ผ่านมาในการต่อสู้กับคอร์รัปชันและเราเห็นแล้วว่าแค่คนดีมันไม่สามารถทำให้คอร์รัปชันในประเทศนี้หมดไปเราต้องมีระบบที่ดีเพื่อป้องกันการคอร์รัปชันใช่ไม่ใช่ ระบบที่ดีคือการเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใสใช้ เอ ไอ เข้ามาจับโกงไม่ต้องรอให้เอาคนดีเข้าไปเป็นปปชหรือปปทอีกต่อไปให้กลไกคอมพิวเตอร์มันสามารถทำงานได้ และมีกลไกคนโกงวงแตกเมื่อไหร่ที่คิดจะหัวประมูลกันใครที่กล้าออกมาสารภาพก่อนคนนั้นได้ลดหย่อนโทษแบบนี้มันไม่กล้าโกงใช่ไม่ใช่ และนั่นคือเรื่องที่สองของการเมืองดี ต่อมาการเมืองจะดีไม่ได้ถ้าเราเอาทหารออกจากการเมืองไม่ได้ใช่ไม่ใช่ เราอยู่กับวังวนรัฐประหารแบบนี้มากี่สิบปีแล้วที่มีการรัฐประหารทุกๆสี่หรือห้าปีถ้าทหารไม่ออกจากการเมืองเราไม่สามารถที่จะมีการเมืองดีๆให้กับลูกหลานเราได้ใช่ไม่ใช่ การปฏิรูปกองทัพเริ่มต้นง่ายๆเอาทหารออกจากการเมืองรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือทหารแต่วันนี้วันที่หนึ่งเมษาวันเลิกทาสจำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องนี้เรื่องของทาสสมัยใหม่คือการเกณฑ์ทหารให้คนที่ไม่ได้สมัครใจไม่ได้เต็มใจจะเป็นทหารต้องไปใช้แรงงานในค่ายทหารแบบนี้เราต้องยกเลิกใช่ไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนเป็นระบบสมัครใจเท่านั้น ทุกวันนี้มีทหารมากมายที่พร้อมจะเป็นทหารมืออาชีพที่จะไปป้องกันประเทศให้กับพวกเราแต่พวกเขายังมีอีกส่วนหนึ่งที่ถูกบังคับถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานโดยไม่เต็มใจสูญเสียช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตในวัย สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ปีเพียงเพื่อประเทศนี้มันต้องการทหารเกณฑ์ไปรับใช้เจ้านายใช่ไม่ใช่ ดังนั้นเพื่อยกเลิกทาสสมัยใหม่เพื่อเลิกทาสสมัยใหม่เราจำเป็นที่จะต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้หมดไปเป็นทหารมืออาชีพแบบสมัครใจเท่านั้นสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยต้องเพิ่มขึ้นเพื่อดึงดูดให้คนอยากเป็นทหารเพิ่มขึ้นแบบนี้เอาไม่เอา จากการเมืองดี ทุกคน เรียกร้องอยากที่จะฟังนโยบายเกี่ยวกับปากท้องเพราะว่าเก้าปีที่ผ่านมามันทำให้คนไทยต้องเจ็บช้ำทำให้คนไทยต้องอดอยากทำให้คนไทยต้องอยู่ในสถานการณ์เศรษฐกิจที่อยู่ในวังวนของความยากจน พรรคก้าวไกลเรามีนโยบายเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรวันนี้หลายว่าที่ผู้สมัครพูดไปแล้วคือเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยสุราก้าวหน้าต้องปลดล็อกไม่ให้มีทุนใหญ่ผูกขาดเพียงแค่สองเจ้าในประเทศนี้แบบนี้ประชาชนพี่น้องเอาไม่เอา เรื่องที่สองคือการปรับค่าแรงขั้นต่ำเราจำเป็นที่จะต้องให้ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะทุกๆปีค่าครองชีพมันสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ค่าแรงขั้นต่ำจะปรับขึ้นก็ต่อเมื่อใกล้เลือกตั้งหรือมีการเลือกตั้งเท่านั้นแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่แรงงานต้องการใช่ไม่ใช่ พรรคก้าวไกลจึงนำเสนอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกปีเพื่อดูว่าค่าครองชีพเพิ่มขึ้นเท่าไหร่และเศรษฐกิจโตเท่าไหร่อันไหนมากกว่าอันนั้นเป็นตัวที่จะเอาไปใช้ปรับค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มขึ้นทุกปีไม่ให้ต้องมีพรรคการเมืองไหนเอาเรื่องนี้มาหาเสียงอีกต่อไป และพรรคก้าวไกลจะพูดเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันและเราจะไปทำให้สำเร็จได้ในรัฐบาลสมัยหน้า ต่อมาคือการเพิ่มรายได้ให้กับ เอส เอ็ม อี เรามีนโยบายหวยใบเสร็จซึ่งเหมือนกับการให้โปรโมชั่นให้แต้มต่อให้กับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยพ่อค้าแม่ค้าได้ลืมตาอ้าปากได้ได้สู้กับทุนใหญ่ได้โดยการซื้อสินค้าจากร้านเล็กๆร้านน้อยๆเมื่อรวมใบเสร็จครบห้าร้อยบาทในแอปเป๋าตังสามารถนำไปแลกสลากออนไลน์ก็ได้สลากตามแผงก็ได้เพื่อให้ได้ลุ้นโชคไปด้วยแบบนี้ เอส เอ็ม อี จะได้แต้มต่อผู้บริโภคได้ลุ้นโชคลุ้นล้านเอาไม่เอา นี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบก้าวไกลที่ไม่เพียงแต่ต้องการที่จะสร้างแต้มต่อให้พ่อค้าแม่ค้าแต่ต้องสร้างแต้มต่อเพื่อให้สู้กับทุนใหญ่ไปได้ด้วย เพราะที่ผ่านมาเราเห็นแล้วว่าทุนขนาดใหญ่มีแต่จะลงมาแย่งชิงทรัพยากรแย่งชิงตลาดของคนเล็กคนน้อย อาหารข้างทางสตรีทฟู้ดต่างๆกล้วยปิ้งลูกชิ้นปิ้งตอนนี้เข้าไปอยู่ในร้านสะดวกซื้อแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกระทะตอนนี้กลายเป็นสินค้าขึ้นห้างไปแล้วแล้วแบบนี้จะมีพื้นที่มีที่ทางให้กับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยได้ยังไง ต่อมาคือเรื่องของการลดค่าใช้จ่าย เราอยู่ที่นี่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกไม่อยากจะเชื่อว่าที่นี่ที่เป็นเมืองเต็มที่แบบนี้ยังมีปัญหาน้ำประปาเหม็นน้ำประปาดำน้ำประปาแดงเหม็นขุ่นอยู่เลยแบบนี้ประชาชนทนได้ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราอยู่ในอำเภอเมือง เราอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้กับแม่น้ำเราไม่มีปัญหาในเรื่องของการหาน้ำมาทำน้ำประปาแต่เรื่องแค่นี้ถ้าเขายังทำให้เราได้มีน้ำประปาดื่มได้ได้ได้มีน้ำประปาสะอาดได้ใช้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำให้คนอื่นมาทำใช่ไม่ใช่ เรามีนโยบายน้ำประปาดื่มได้ที่จะช่วยอุดหนุนเงินลงทุนเพื่อปรับปรุงระบบน้ำประปาทั้งระบบไม่ใช่แค่ที่พิษณุโลกแต่ทั่วประเทศจะต้องมีน้ำประปาสะอาดน้ำประปาดื่มได้ได้ใช้ภายในแปดปี เรื่องต่อมาของการลดค่าใช้จ่ายคือค่าไฟ ที่ผ่านมาเป็นเพราะรัฐเอื้อทุนพลังงานมาโดยตลอด เรามีก๊าซที่ขุดขึ้นมาได้จากอ่าวไทยที่มีราคาถูกแต่ก๊าซราคาถูกเหล่านั้นถูกส่งไปให้อุตสาหกรรมใช้ก่อนส่งไปให้ปิโตรเคมีใช้ก่อนส่วนประชาชนที่ใช้ไฟจากโรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซต้องใช้ก๊าซที่นำเข้าซึ่งมีราคาแพงกว่าง่ายนิดเดียวแค่สลับลำดับให้ประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าได้ใช้ก๊าซธรรมชาติราคาถูกก่อนลดค่าไฟได้ทันทีเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยแบบนี้ประชาชนเอาไม่เอา แล้วจะมีใครที่จะกล้าชนกับกลุ่มทุนพลังงานได้อีกนอกจากพรรคก้าวไกลใช่ไม่ใช่ นี่คือค่าใช้จ่ายที่ประชาชนไม่สมควรที่จะต้องจ่าย ยังมีเรื่องขนส่งสาธารณะเรื่องของการมีที่อยู่อาศัยของตัวเองที่จะเป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลต้องการที่จะลดรายจ่ายให้กับประชาชนอีก แต่ทั้งหมดนี้จะไม่ใช่ปากท้องที่ยั่งยืน ถ้าเรายังไม่มีสวัสดิการที่มั่นคงให้กับประชาชนในทุกช่วงวัย เราจะต้องมีสวัสดิการตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่ลืมตา ตื่นลืมตาครั้งแรกจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการผลักดันมาโดยตลอดในเรื่องของรัฐสวัสดิการ วันนี้คงไม่ต้องพูดเยอะ เพราะว่าว่าที่ผู้สมัครคงพูดเรื่องนี้กับประชาชนไปแล้วหลายหนหลายครั้ง แต่ก็ต้องบอกว่าสวัสดิการจะไม่สามารถที่สำเร็จจะเป็นไปได้ ถ้าไม่มีได้มีการปฏิรูปภาษีโดยการเก็บภาษีจากคนรวยที่มั่งคั่งให้เพิ่มขึ้นเพื่อมาเป็นสวัสดิการประชาชน แบบนี้ประชาชนเอาไม่เอา เราต้องการสร้างอนาคตที่ดีให้กับ ลูกหลานของเรา สร้างโอกาสที่เท่าเทียมที่ไม่ว่าใครจะเกิดจากที่ไหน ก็จะได้รับโอกาสทั้งการศึกษา ทั้งการทำงานที่ไม่ได้ต่างกันมากมายนัก ถ้าจะเป็นแบบนี้ได้จำเป็นที่จะต้องมีรัฐสวัสดิการเท่านั้น และทางที่จะไปคือการที่เรากล้าชนกับทุนใหญ่ กล้าชนกับคนที่มั่งมี เพื่อเรียกร้องให้เขามาเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกับพวกเราพี่น้องประชาชน โดยการจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นจากทรัพย์สินของพวกเขา แบบนี้พี่น้องประชาชนรับได้ไหม รับได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะเก็บกับคนที่มีทรัพย์สินมากกว่า สามร้อย ล้านบาทขึ้นไป ซึ่งดิฉันคิดว่าเป็นคนเพียงแค่หยิบมือเล็กๆในประเทศนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ อนาคตที่จะดีขึ้นมาได้ต้องเริ่มต้นที่การศึกษา เรามีนโยบายปฏิวัติการศึกษาที่จะต้องรื้อหลักสูตรสร้างหลักสูตรใหม่ขึ้นมา ที่ไม่ใช่เพียงแค่การท่องจำแต่ต้องใช้ได้จริง เราต้องคืนครูให้กับนักเรียนและลดความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้ในเรื่องของคุณภาพการศึกษาให้ได้ จะต้องไม่มีเด็กคนไหนที่จะต้องออกจากโรงเรียน เพียงเพราะพ่อแม่ไม่มีงานทำ เพียงเพราะว่าพ่อแม่เศรษฐกิจไม่ดี เพียงเพราะว่าพ่อแม่ธุรกิจเจ๊ง ทุกคนจะต้องได้รับการโอบอุ้มและดึงกลับมาเรียนอยู่ในโรงเรียนให้ได้ และนี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกล ในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา แต่เมื่อเรียนจบแล้ว ฉันคิดว่าพี่น้องชาวพิษณุโลกก็ไม่ได้อยากให้ลูกหลานของท่านต้องไปหางานทำในเมืองอื่น ในเมืองใหญ่ในกรุงเทพ อยากที่จะให้ลูกหลานชาวพิษณุโลกสามารถมีงานทำได้ที่พิษณุโลกแบบนี้ใช่ไม่ใช่ แต่ที่ผ่านมาความเจริญมันถูกกระจุกตัวอยู่ในเมืองใหญ่ไม่กี่เมือง เรามีนโยบายกระจายอำนาจแล้วแต่เรายังจำเป็นที่ต้องสร้างงานใหม่ๆให้เกิดขึ้นในประเทศนี้จากการซ่อมประเทศ เรามีนโยบายสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุที่จะต้องมีผู้ดูแลผู้สูงอายุเราสามารถสร้างงานจากตรงนั้นได้ เรามีนโยบายสวัสดิการเกี่ยวกับศูนย์ดูแลเด็กอ่อนเราสามารถสร้างงานของผู้ดูแลเด็กอ่อนได้เราสามารถสร้างงานจากครูพี่เลี้ยงที่จะมาดูแลเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กได้เราเปิดเสรีโซล่ารูฟท็อปนั่นก็คือการสร้างธุรกิจใหม่ๆเกี่ยวกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้เกิดขึ้นได้เรามีนโยบายยกระบบยกเครื่องระบบน้ำประปากันยกใหญ่จะต้องสร้างงานที่เกี่ยวข้องกับการยกระดับน้ำประปาไทยและการติดตั้ง smart meter ให้มันเกิดขึ้นได้และงานพวกนี้จะเป็นงานที่เกิดขึ้นทั้งในชนบททั้งในเมืองเพื่อทำให้ลูกหลานชาวพิษโลกสามารถมีกินมีใช้และทำงานได้ในพิษโลกแบบนี้เอาไม่เอา และเรื่องสุดท้ายคือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เราไม่สามารถไม่พูดไม่ได้ในเมืองพิษโลก สองสามเดือนที่ผ่านมาเราต้องทนทุกข์ทรมานกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยที่ภาครัฐไม่แคร์ไม่แยแสใครถามก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ทำไม่ได้แบบนี้เราไม่เอาแล้วใช่ไม่ใช่ เราต้องการพรรคการเมืองที่จะกล้าสู้กับกลุ่มทุนที่เป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุของการเผาภาคเกษตร เราต้องบอกว่าไม่เอาแล้วกับวัสดุกับ วัตถุดิบที่มาจากการเผาเราต้องไม่เอาแล้วเราต้องเลิกให้มีการผลิตแบบใหม่มีการเก็บเกี่ยวแบบใหม่ที่ไม่ต้องเผาอีกต่อไปใช้เครื่องจักรเข้ามาแต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ร้ายแรงอยู่ที่ภาคเหนือในตอนนี้ มันมาจากนอกประเทศ มันมาจากพื้นที่ชายแดนซึ่งเราก็รู้ว่าใครเป็นคนซื้อผลิตภัณฑ์จากไร่ข้าวโพดตรงนั้นแต่กลับไม่มีใครกล้าพูดเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาต้องรอให้ก้าวไกลออกมาพูดว่าเรากล้าชนกับกลุ่มทุนที่ซื้อข้าวโพดพวกนั้นใช่ไม่ใช่ และนี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นตอเท่านั้นที่จะสามารถทำให้สิ่งแวดล้อมของประชาชนทั้งชาวพิษโลกและชาวประชาชนคนไทยกลับมาดีได้อย่างยั่งยืน เรายังมีการทำนโยบายเกี่ยวกับเรื่องโลกร้อนอีกมากมายที่จะต้องไปสู้ไปชนกับกลุ่มทุนเพื่อกำหนดเพดานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อให้เราไม่ต้องส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมสิ่งแวดล้อมที่ผุพังโลกที่ร้อนและเต็มไปด้วยภัยพิบัติแล้งถี่ขึ้นท่วมหนักขึ้นในแต่ละปีไปให้กับลูกหลานเราในอนาคตใช่ไม่ใช่ และนี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกล ซึ่งเราเชื่อว่าเราทำได้ เราจะเป็นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงทุกๆ ครั้งที่เราไปในที่ไหนก็ตาม เหมือนที่เราเคยเป็นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสภาได้ มาแล้วเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว วันนี้เราจะเป็นสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเมื่อเราเข้าไปในทำเนียบรัฐบาล และเมื่อรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเดินเข้าไปในกระทรวงไหนสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้น เพราะว่าเราไม่เอาแล้วการเมืองแบบเดิมๆมีแค่เปลี่ยนรัฐบาลก็ไม่พอเราจำเป็นต้องเปลี่ยนประเทศด้วยนโยบายการเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอ ขอเสียงปรบมือดังๆกับศิริกัญญา ตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับและอดีตสสหญิงที่มากคุณภาพของพรรคอนาคตใหม่รวมถึงพรรคก้าวไกลนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านคงรู้จักศิริกัญญาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับและวันนี้ครับหลายท่านอาจจะที่อยู่ณที่นี้นะครับอาจจะสังเกตเห็นว่าเอ๊ เรามี การมีไฟมีอะไรกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้รับทราบมาว่ามีผู้ที่มีความท้าทายทางกายภาพกายภาคนะครับแหมก็ใช้คำยากเลยนะครับก็มีผู้ที่ ไม่ได้ยินนะครับมาด้วยก็เลยมีล่ามภาษามือมาด้วยในวันนี้แล้วเราก็คิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นต่อไปนะครับที่เราจะทำการสื่อสารแบบนี้แล้วก็ผู้ที่ติดตามชมเราอยู่ทาง Facebook Live Fanpage นะครับแล้วก็ใน YouTube เนี่ยคงจะเห็นที่มุมขวาล่างอยู่แล้วนะครับว่าเรามีล่ามภาษามือด้วยนะครับก็ยินดีนะครับมากๆเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่มาณที่นี้ที่มีความ ท้าทายทางกายภาพนะครับแล้วก็พี่ล่ามภาษามือหวังว่าจะได้ร่วมงานกันต่อไปแล้วก็พรรคก้าวไกลเรายืนยันนะครับว่าเรามีนโยบายที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อให้ผู้ที่มีความท้าทายทางกายภาพเนี่ยนะครับสามารถอยู่ร่วมกันกับพวกเราในสังคมได้อย่างดีเยี่ยมต่อไปแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้นำเสนอณที่นี้นะครับติดตามกันได้กับนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งจริงๆเคยนำเสนอไปแล้วส่วนหนึ่ง